ด้านเกษตรจังหวัดยะลาติดตามสถานการณ์และวางแผนการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงฤดูร้อน พร้อมจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ และใช้เทคโนโลยีในการเกษตรประหยัดน้ำเพื่อช่วยลดผลกระทบและเตรียมพร้อมรับมือกับภัยแล้ง รายละเอียดติดตามได้จากรายงาน
ระยะเวลากว่า สี่ เดือนที่จังหวัดยะลาต้องเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในห้วงเดือนกุมภาพันธ์และจะสิ้นสุดลงในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ทำให้เกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง ส่งผลให้แหล่งน้ำต่างๆ แห้งขอดและขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตรในพื้นที่ แปด อำเภอ ที่ผ่านมาจังหวัดยะลาประสบปัญหาภัยแล้งทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะในพื้นที่ทางการเกษตร
ซึ่งรับผิดชอบในด้านพืชเนี่ยนะครับก็ได้
ขณะที่การดำเนินงานของเกษตรจังหวัดยะลาได้มีการติดตามสถานการณ์ภัยแล้งอย่างใกล้ชิด
แนะนำให้
โดยการประเมินระดับน้ำในเขื่อนและแหล่งน้ำต่างๆ เพื่อวางแผนในการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ รวมถึงการแจ้งเตือนและการเตรียมความพร้อมให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ที่จะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งในพื้นที่อย่างรัดกุม และเพื่อเตรียมความพร้อมรับภัยแล้งในทุกมิติ
สำหรับในช่วงหน้าแล้งปีนี้นะครับ คาดว่าจะมาเร็วนะครับ ก็ทางสำนักงานเกษตร นะครับ ซึ่งรับผิดชอบในด้านพืชเนี่ยนะครับ ก็ได้แนะนำให้เกษตรกรเนี่ยอันดับหนึ่งเลยก็คือให้มีพืชคลุมนะครับ ในกรณีที่ต้นไม้ใหญ่ อย่างเช่นไม้ผลต่างๆ ทุเรียนก็ดีนะครับ ให้มีพืชคลุมดินไว้ เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำนะครับ และก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือขอให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอย่าได้เผานะครับ เศษขยะต่างๆในสวนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความแห้งแล้งครับผม ตอนนี้นะครับน้ำน้ำที่ใช้อยู่ยังมีเพียงพอนะครับ แต่เราเกรงว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลตั้งแต่ต้น ไม่ได้ป้องกันตั้งแต่ต้น เกรงว่าจะเกิดปัญหาในเรื่องของการขาดน้ำนะครับ ก็ได้แนะนำให้เกษตรกรนี้ได้พยายามเก็บอนุรักษ์ไว้น้ำบนดินนะน้ำที่มีอยู่เนี่ยให้เก็บไว้ให้มากที่สุดเพื่อที่จะสามารถสำรองใช้ในช่วงฤดูแล้งได้
การรักษาความชื้นในดินถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการทำเกษตรในช่วงภัยแล้ง เนื่องจากการขาดแคลนน้ำจากภัยแล้งทำให้ดินแห้งและขาดความชื้น การรักษาความชื้นในดินจึงเป็นกลยุทธ์สำคัญในการช่วยให้เกษตรกรสามารถลดผลกระทบจากภัยแล้ง ไม่เพียงแต่การรักษาผลผลิตทางการเกษตรเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาทรัพยากรน้ำและระบบนิเวศที่เกษตรกรต้องพึ่งพาในการผลิตอาหาร
เป็นลักษณะของการปรับพื้นที่ครับ โดยการใช้หลักก็คือสองแนวทาง หนึ่งก็คือใช้ระบบประปาครับสองก็คือใช้การจัดการเรื่องของพื้นที่ในส่วนของ แหล่งน้ำธรรมชาติครับ โดยในส่วนของประปาหมู่บ้านจะใช้เมื่อไม่มีน้ำจริงๆครับน้ำแห้งแล้วก็แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นนะครับก็จะใช้การอย่างเช่นในแปลงเกษตรเนี่ยจะปรับเป็นลักษณะของการใช้แนว permaculture ผสมกับ reborn root ครับเพื่อที่จะลดน้ำ แล้วก็ลดปุ๋ยที่จะให้กับพืชในในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือสวนทุเรียนครับ
การปรับตัวของเกษตรกรในช่วงฤดูร้อนเป็นความท้าทายของหน่วยงานภาครัฐที่จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ มีการบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่โดยการจัดให้มีนิทรรศการวิชาการด้านการเกษตรอย่างครบวงจร พร้อมบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและการเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตสินค้าเกษตร หรือสภก.ในการให้บริการการแก้ไขปัญหาทางการเกษตร โดยการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ช่วยเสริมสร้างให้เกิดความมั่นคงทางการเกษตร และช่วยให้เกษตรกรได้มีแผนรับมือกับภัยแล้ง
ปีนี้ผมเตรียมพร้อมน้ำประปาหมู่บ้าน ท่านองค์การสวนตำบลกาบังนายกอบจอบตมอบให้ผมดูแลกระจายน้ำในหมู่บ้านบุกอันยังหมู่สามตำบลกาบังนี่เพื่อให้ถึง ประชาชนได้ดื่มน้ำใช้น้ำประปาหมู่บ้านของอบตกาบังครับแต่นี้น้ำผมเอาจากคลองไตพาขึ้นมาให้ชาวบ้านประมาณสี่ร้อยเมตรขึ้นมาจากคลองไตพาสู่กับน้ำ เข้ามาในในหมู่บ้าน ตอนนี้ของลูโบก็ใช้ประมาณสองที่ประปาสองที่ที่หนึ่งก็อยู่ที่กลุ่มบ้านใต้กลุ่มที่สองก็กลุ่มที่บ้านพะเนาะก็มีสองกลุ่มเพราะลูโบอัญญาก็มีหกกลุ่มด้วยกันครับ ต้องกระจายน้ำให้หมดไปเลยครับในพื้นที่
การสนับสนุนเกษตรกรถือเป็นการลงทุนที่สำคัญ เพราะเกษตรเปรียบดังกระดูกสันหลังของชาติ การบริหารจัดการภัยแล้งจึงไม่ได้จำกัดแค่การเยียวยาความเดือดร้อนของเกษตรกรในช่วงวิกฤตเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงการวางแผนและการเตรียมความพร้อมอย่างยั่งยืน เพื่อรับมือกับภัยแล้งในอนาคต ด้วยการส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรที่ช่วยประหยัดน้ำและการเลือกพืชที่ทนต่อความแห้งแล้ง รวมถึงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากในพื้นที่จังหวัดยะลา